ครับสวัสดีครับ ก็ ขอสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับ EP นี้ก็จะมาอัปเดต เกี่ยวกับ หมูที่ใช้อาหารลดต้นทุน สูตรที่2นะครับ วันนี้มีโอกาสได้จับอีกหนึ่งชุด ประจำสัปดาห์ ก็ถ้าใครติดตามกันนานมาแล้วก็จะ เห็นนะครับว่าผมจะ อัปเดต เมื่อจับผมจะอัปเดตให้ดูให้ฟังนะครับ นี่ก็เป็นอาหารมื้อสุดท้ายนะครับ ก็จะงด เพราะว่าต้องงดอาหาร อย่างน้อยก็ 8 ชั่วโมง ถึง 12 ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นหมูชุดนี้เลยครับ กับระยะเวลาในการขุน สำหรับอาหารสูตร 2 อาหารลดต้นทุนสูตร 2 จะใช้ระยะการขุนเนี่ยน้อยกว่าสูตรที่ 1 ที่ผมเคยใช้นะครับ ก็คือ มีส่วนผสมของมันหมักยีสต์ มันหมักยีสต์โตช้ากว่า น้ำหนักก็พอๆกันนะครับ แต่เนื้อที่ได้เท่าที่สอบถาม โรงชำแหละนะครับ ก็บอกเนื้อพอๆกัน นะครับซากสวยพอๆกัน แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ การให้อาหารด้วยนะฮะ จะให้ซากสวยไม่สวย ส่วนของผมผมจะให้แบบ จำกัดอาหาร นะครับ ระยะเวลาในการขุนของ หมูที่ใช้อาหารสูตร 2 เนี่ย ก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ที่131 วันนะครับสำหรับชุดนี้นะ ที่ผม จำหน่ายไปเมื่อเย็นนี้132 วันนี้ก็นับจากวันที่หย่านมนะครับ หลังจากหย่านม คือเริ่มนับเลย หย่านมชุดนี้ผมหย่านมที่28 วันนะครับ อายุ28 วันผมก็หย่านมเลย มีทั้งหมด7ตัวนะครับ แต่อีก2ตัวที่อยู่ฝั่งนู้น เป็นหมูที่ ระยะการขุนจากหย่านมถึง จับ อยู่ที่120 วัน ไม่ถึง130 วัน110 กว่าวันด้วยเพราะว่าจะ เป็นน้อง ของชุดที่แล้ว7ตัวอยู่22 วันนะครับนี่คือ2ตัวนี้นะครับ ส่วนว่าน้ำหนักได้เท่าไหร่ น้ำหนักเฉลี่ยนะครับ2ตัวนี้จะอยู่ที่110 115นะ ส่วน7ตัวนั้นก็100อัพนะครับ เฉลี่ยรวมกัน ทั้งหมด ก็จะได้น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 113.9 กิโล นะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่เร็วนะครับ กับระยะการขุนแค่130 วัน กับอีก2ตัวไม่ถึง130 วันนะครับ จะเป็นการ ย่นระยะเวลา ในขนาดขุนแบบไม่อัดเต็มที่นะครับเพราะว่าผมจะ ให้กิน แบบปริมาณจำกัดครับ คือเร่งมาสักระยะหนึ่งแล้วก็มาจำกัดอาหาร ก็เพื่อที่จะให้ซากสวยนะครับมันน้อยนะฮะ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ในการที่จะขุนหมู ส่วนท่านใดที่เข้ามาใหม่ๆ มารับฟังใหม่ๆ ระหว่างสูตร1สูตร2ถ้ายังไม่ทราบ ก็จะขอเกริ่นนะฮะ สูตรหนึ่งก็คือมันหมักยีสต์ มีส่วนผสมมันหมักยีสต์กับ หัวอาหารเบอร์3นะครับ รายละเอียดก็ลองไปสืบค้นดูใน playlist นะครับ ผมทำไว้หลายคลิปอยู่เกี่ยวกับอาหารลดต้นทุนนะครับ ส่วนสูตร2ก็จะมี หัวอาหารเม็ดสำเร็จรูปเบอร์3เช่นเดิมนะครับ แต่จะมีปลาป่น รำอ่อน แล้วก็ปลายข้าว มาผสม ก็หลายท่านนะครับที่สอบถามมาว่า อัตราส่วนเท่าไหร่ จริงๆแล้ว ถ้า ปลาป่นหมด ปลายข้าวหมด ผมจะไม่ค่อยเน้นนะครับ ก็คือผมจะไม่ใช้ ถ้ามันหมดก็คือวันนั้นไม่ใช้เลยนะครับ แต่เน้นหนักที่รำอ่อนซึ่งเป็นรำอ่อนจากโรงสีใหญ่นะครับ ส่วนผสมผมก็จะ ใช้ อาหารเม็ดสำเร็จรูปเนี่ย30 กิโลกรัม ต่อ รำอ่อน25กิโลกรัม ถ้ามีปลาป่นก็ปลาป่น1กิโล ถึง2กิโลนะครับ ปลายข้าว ก็จะ3กิโลบ้าง4กิโลบ้าง นะครับไม่ตายตัวนะ และทีนี้ก็เอาไปให้หมู ตามเท่าที่มันบริโภคได้นะครับ เพราะว่าการเลี้ยงหมูเราจะต้องรู้นะครับว่าหมูแต่ละรุ่นแต่ละอายุเนี่ยแต่ละน้ำหนักเนี่ย เขาจะบริโภคอาหาร ต่อตัวต่อวัน ประมาณเท่าไหร่ เราก็ไปคำนวณในนั้นนะครับแล้วก็ มาจำกัด บางครั้งก็ให้เต็มพิกัดบางครั้งก็ลดลงมาก็เพื่อที่จะ ให้หมูนั้นมีเนื้อมากกว่ามันนะครับ นี่คือวิธีการที่ผมใช้อยู่ ส่วนว่าหมูแต่ละรุ่นบริโภคอาหารอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็ลองไปสืบค้นดูใน playlist นะครับผมทำไว้ หลายคลิปเลย แต่หลักใหญ่ๆต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะมาให้อาหารลดต้นทุนนั้น เราจะต้องควร เร่งอาหารเขาก่อน โดยเฉพาะช่วงหย่านมใหม่ๆหลังจาก ได้15วัน นะครับ ก็พยายามเร่งเพราะว่าช่วงนั้นเขาการเจริญเติบโตการสร้างกล้ามเนื้อของเขาจะดีมากเลยแล้วก็อัดเข้าไปเลยนะครับ ก็ให้เบอร์1เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณตัวละกระสอบนะครับเบอร์2ตัวละกระสอบนะครับ ก็พอหมดนี้แล้วก็ หมูก็จะตกอยู่ประมาณ 50-60 กิโลนั่นแหละเราถึงเริ่มให้อาหารลดต้นทุน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งที่ทุกท่านเข้ามารับฟังและก็รับชมนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไป สวัสดีครับผมสวัสดีครับ